หลายคนถามเข้ามาพี่ครับ รัสเซียกับยูเครนมันอยู่ห่างไกลกับเราจะตายเขาทะเลาะกันมันจะกระทบกับเราไหมคุณครับบ้านเขาทะเลาะกันแต่มันกระทบถึงเราเพราะว่าโลกมันแคบนิดเดียวเองครับถามว่าทำไมถึงกระทบ อ้าว พอเขาทะเลาะกันเสร็จปั๊บ หุ้นร่วงทันทีฮะซึ่งคนที่อยู่ในตลาดหุ้นก็มักจะรู้กันอยู่แล้วเตรียมตัวกันอยู่แล้วว่าหุ้นร่วงหุ้นร่วงแล้วเป็นยังไงราคาทองคำจะปรับตัวสูงขึ้น ก็ยังไกลตัวเกินไปหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆใกล้ตัวที่สุดราคาน้ำมันครับราคาน้ำมันในตลาดโลกที่มันสูงอยู่แล้วมันจะทะยานสูงขึ้นไปอีกและแน่นอนครับเมื่อราคาน้ำมันในตลาดโลกมันสูงขึ้นบ้านเราตอนนี้ราคาน้ำมันเท่าไหร่ เติมน้ำมันก็รู้ใช่ไหมตอนนี้ราคาน้ำมันในบ้านเราเนี่ยมันแพงมากมันสูงมากมิฉะนั้นถ้าราคาในตลาดโลกมันสูงนั่นหมายความว่าราคาน้ำมันในตลาดโลกคุณเตรียมตัวครับมันจะปรับตัวสูงขึ้นจากเดิมที่บ้านเรามันก็สูงอยู่แล้วนะมันจะสูงขึ้นไปกว่านี้และพอน้ำมันต้นทุนหลักๆในการ เป็นสินค้าอุปโภคบริโภคมันสูงขึ้น ราคาสินค้าบ้านเรามันก็อาจจะปรับตัวสูงขึ้นตามราคาน้ำมันไปอีกแต่รัฐยืนยันว่าจะตึงราคาดีเซลให้ได้30 บาท ก็ไม่รู้ว่าถ้ามันหนักไปกว่านี้เป็นสงครามโลกหรือทะเลาะกันบานปลายไปมากกว่านี้สหภาพยุโรปมาร่วมด้วย น้ำมันจะอยู่ไม่ได้ แล้วเราก็จะลำบากในเรื่องของการซื้อสินค้า ที่มันแพงขึ้นเป็นไงได้รับผลกระทบหรือยัง เริ่มรู้สึกว่ามันได้รับผลกระทบแล้วใช่ไหมครับต่อไปครับพี่น้องเกษตรกรฟังทางนี้นะครับวัตถุดิบหลักๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นข้าวสาลีข้าวโพด มาจากยูเครนกับรัสเซียบางส่วนนะฮะมิฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเขาทะเลาะกันเสร็จปั๊บวัตถุดิบในการผลิตเรื่องของอาหารสัตว์ มันจะแพงขึ้นครับ มิฉะนั้นแล้วเนี่ยอาหารสัตว์บ้านเราก็จะต้องปรับตัวสูงขึ้นจากเดิมที่มันสูงอยู่แล้ว ก็ปรับสูงขึ้นไปอีกมิฉะนั้นทั้งปุ๋ยทั้งอาหารสัตว์ จะปรับตัวสูงขึ้นนะครับถ้าเขาทะเลาะกันบานปลายไปมากกว่านี้เห็นไหมฮะมันเป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับตอนนี้เนี่ย เขาบอกว่าถ้าทะเลาะกันเสร็จปั๊บแล้วมันบานปลายมากๆเศรษฐกิจโลกครับจากเดิมที่เราจะเริ่มฟื้นตัวจากโควิดใช่ไหมโอมิครอนจำกันได้ไหมฮะจะเริ่มฟื้นตัวจากโควิดมันจะดิ่งหัวลงทันทีฮะและพอดิ่งหัวลงไทยเราก็อยู่ในเศรษฐกิจของโลกด้วยเศรษฐกิจของเราซึ่ง ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่า บางคนก็บอกว่าเริ่มดีขึ้นบางคนบอกไม่เห็นจะดีขึ้นเลยแต่ถ้าเขาทะเลาะกันแน่นอนฮะเศรษฐกิจบ้านเราก็จะดิ่งตามไปด้วยนี่ไงครับบ้านเขาทะเลาะกันแต่สะเทือนถึงบ้านเรานะครับ